นี่ครับ วันนี้พา พระเอกมาจากเมืองไทยกับนางเอกท่าหรือมาเที่ยวนานะครับ มาตีข้าวนะครับ นี่คือสวนพวกเรานะครับ สวนกะหล่ำปี ปลูกเยอะมากครับมะละกอเลยนะครับ
ถ้ากัดหมอกก็ไม่หนอก ถ้ากัดเยอะถ้ากัดหมอกอะ
ขนาดปีก็ปลูกผักกาดหมอกก็ปลูกแน่
สวนกว้างมาก
<laughs> มันมาว่าเจ้าถึงไตแน่แน่นั่นน่ะ
น่าจำ
นี่ครับทางที่เราไป <laughs> adventure นะวันนี้นะ adventure มากครับ อ๋อเขาบล็อกทางไว้แล้วนะครับกูวัวกูหมูเข้ามานะครับ
มันก็เอามือตั้งหน้าดีเนาะ
ทางมันติดปิ๊กไปไหนมั้ง
ต่างขึ้นนี่กันไทย
ขึ้นเลยไหม
ผมพานางเอกมาตากแดด
ผ่านเลย
ถ้าคลิปก็ได้เยอะนะมากับพี่นะหอมหอมเดียว พี่ดำมาจำเลย <laughs> มาบ้าน Seem Hug พี่ดำมากเลย ไม่เป็นไรครับผมสู้แดดสู้ฝน
รออยู่แล้วไม่เป็นไรกลับไปประเทศไทยก็ ไปสปา ไหนก็ทำที่บ้านผมก็ได้มีอยู่สปานะ
สปาขี้โคลน
เออสปาขี้ควาย
ขี้ควายอะ ทำคนเดียวไป
<laughs> ระวังระวังระวังเร็ว เฮ้ยผมต้องหอบสาวขึ้นก่อน
อุ้มหอมเดียวเนี่ยหอมเดียวมาพี่ช่วยไหม
เลยเลยนะครับนะ
ค่อยๆ
นี่ครับ
นะ
ได้อยู่
โอ้ยเก่งมากครับ
เอ้ยระวังนะ
เฮ้ยผมต้องนางเอกมาช่วยผมนี่นะ
ปล่อยไป Seem Hug
ผมไม่ไหวผมไม่ไหวไอ้ขับ
ทีไว้
วันผู้พ่อเจ้าโบราณ ผมอยากแอวสาว
เอาจะเอาพี่ไอ้ผมเอาสาวเนี่ย
เออนี่แหละพี่แน่ขึ้นนะนี่เลย
โอ้ตายแล้ว
เนี่ยไปแอวสาวยังสอนนะพี่เอานี่แหละ ลากเพิงไป ระวังเนอะสาวห้องนี้เดี๋ยวปลาตกได้นะยามไต่ตีนาวเนี่ย
ยังแต่อยู่เต็ม
อ๋อ
ทับมามันมึน
ใจกำเคียบขาได้นะไหนนะ <laughs> นี่ครับผมกำลังแซวสาวเล่นนะครับเดี๋ยวเกือบจะขาดนะครับ ค่อยๆนะครับ มันไม่เหมือนที่ในเมืองนะครับเนี่ย
มือเขาก็มีใส่ซอกมานี่
หูที่บ้านที่เนเนาะ นี่ครับ สุดยอดนะครับไปการนี้ครับ ก็ไม่ วันนี้ไปดูนายหนอแสงตีเข้านะครับแล้วก็พาพี่แนกกับพ่อผม แล้วก็นางหอมเดียวมาเลยนะครับ ไปดูว่าเขาตีเข้ากันแบบไหนนะครับ บรรยากาศก็ร้อนมากครับนี่ครับก็ประมาณ 10 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านงานอีกครั้งนะครับ โอ้ย บ่าวว่าสองคนเดินเดียวมากครับ
อ๋อดีนะป่ะน่ะ
เออ แล้วไปลงใต้ได้อะไรก็อะไรวะ
ไปใจก็ดีอ่ะ
กันตั้งเดือปลาตกกินได้แคบขาได้ด่า
ครับขายได้เลยก็พี่
<laughs> ออกทริปนี่มันคุ้มเลยนะ
หิวพูดได้
<laughs> ออกก็มันขยะไปคิงนั้นมันออกเป็นอากาศเหมือนเปิ้นเนาะขึ้นไปขึ้นลอยนะ
ถ้ามาเมื่อขึ้นร้อยนี่ใส่ซอกมากอะ
ขิงกี่ขึ้นงามเลยไม่ยิ่งของเขาไปได้หรอ
แกขึ้นจากก็ ไล่ปีนเป้าเงินจ้าเพราะว่าถึงแกขึ้นแล้วก็
เป็นที่ตั้งถึงว่า
ถึงเอาอ่ะอ๋อไหนก็ลีก็หรอ
ของข้ามเขาไปมั้ยเขาจะเนาะ ตัวกันนะเขากำมา
นี่ลูกค้าอย่างสองก้อนเลย
กะแอนนะ อย่างสองก็ ใจดีอ่ะ
เจียนเนี่ยไม่ว่าอะไรมั้ง
พี่เน่มบาเอาปล่อยไว้ทางเอาปล่อยที่บ้านตีติงแล้ว แต่ก็จะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนะ
อ๋อ
แต่ก็จะถ่ายผงเหมือนกันกระจ้องกันได้
จะได้เหรอ
อันนี้มันจะถ่ายยูทูบเบอร์เขาจะแน่เขาก็พี่เน่กระจ้องกันได้เหมือนพี่เหมือนน้องกันหมดอะ <laughs> ตัวเซี่ยวกันด้วยนะกับเซี่ยวก็เซี่ยวกัน นี่ครับอยู่สวยมากครับที่นี่ครับ แต่อากาศเย็นเย็น ทุ่งนาแห่งวันเย็นนะครับ
ลม เย็น
เดี๋ยวมาขึ้นจ้องขึ้นมาเลยเนี่ย
มาเจนหนุนนี่
อ๋อ
แค่เยาก็
ย่อน่ะเนาะ
เยาอ่ะปีสีเยาอ่ะมันเลยขึ้นอ่ะ
ยังไว้ เหตุการณ์เก็บเงินเนาะ
อะไรอ่ะ
<laughs>
ว่าพอเราเห็นเดียวก็ตีออกอ่ะเนี่ยก็
ออกฮะ
จะเลยอุ้มออกอ่ะเพราะว่า
ออกฮะออกทุ ออกบริษัทนั่นน่ะ
ไม่ใช่
ออกแข็งเต็ม
จะออกใกล้เนี่ยก็จะเร็วนี่อู้
ออกใกล้มันชื่ออ๋อเหตุการณ์ที่นี่นี่กะ
พอมาตามก็อุ้ม อุ้มออกอ่ะ
อ๋อใจนะ เอากระสายด้วยก็มาเนี่ย
ฟังมาคมจังว่าเดี๋ยว
โค้งเหมือน นี่ครับตอนนี้กำลังเดินทางจะถึงที่เขาตีเข้านะครับ
สามหัวเนี่ยสามทีนี่เนาะ
เดี๋ยวเนี่ยหนึ่งรัดกับรัดว่าก็ป่องหมดนะ
ไหน
ไปอย่างนี้นะ เขาไปอย่างนี้นะมันสิกไว้นะ โอเคถึงแล้วมาเลย นางเอกของเร็วนะครับวันนี้ครับโอ้โหตกตีนะตกตีนะ
ไม่ตก
<laughs> สุดยอดเลยครับ แรงมากครับวันนี้ครับ วันนี้โชคดีมากครับที่นำสาวมาแอวในนานะครับ
2 13 ถุง
13อะไรนะ13ถุง
ตามกระสอบ
เอา13กระสอบอ๋อ
นี่ครับสุดยอดนะครับ
ทุกคนอะไรคุณพ่อครับ
วันนี้โชคดีมากครับที่มามี <laughs> พระเอกไทยมาเลยนะครับ
น้องนี่เนี่ย โอเค
โอ้ยมันคัน
ดูนอแสง
นี่ครับเปลี่ยนคิวนะครับ
ดูนอแสงครับนี่ครับ ฟ้านี่นี่
นี่พอเขาเรียกว่าตีเข้าใช้มือนะครับก็เพิงนี่จะเก็บไว้
พ่อลูกเคย ใครชอบคลิป
อ่อยวัวอ่อยควายทีนึงนะครับ
นี่ฮะดูดีนึงโอ้โห
นี่ครับผู้หญิงก็ทำเบาๆผู้ชายต้องใช้แรงเยอะมากครับ
สุดยอดครับ วิวสวยนะไม่น่าเหนื่อยเลย ผมดูไอ้ที่เขาฟาดข้าวหน่อยแม่ แม่ดูหน่อย ขอดูหน่อยได้ไหมครับ อ๋อเป็นไม้ไผ่นะ
อันนั้นเฉพาะผู้หญิงนะ เนี่ยผู้ชายต้องใช้ตัวนี้
โอ้ยเป็นไงว่าอะไรเนี่ยโอ้นี่เป็นอาวุธยังดีได้นะดูดิแล้วก็แม่ก็ฟาดเอาข้าวให้ออกที่เดียวขอบคุณครับแม่ นี่ดูนี่ฟาดฟาดดูแม่นะ
นี่ครับต้องตื่นแต่เช้านะครับนี่ครับ4 โมงก็เริ่มนะครับ ใครที่อยากมาเป็นเขยเชียงตุงนะครับ ต้องใช้แรงแบบนี้นะครับ
แล้วจริงป่ะ ทำเดียวมาเดียว
เอ้ยเชียงตุงนี่
พี่จะลองทำบ้างสักอันหนึ่ง
มันจะแบบทุบเขาอ่ะ
พี่โชว์สเต็ปการฟาดข้าว
เอาธงออกเอาธงออก
เจอแค่นั้น
นี่ครับเดี๋ยวผมช่วยไม่เป็นไร
ได้ไหม
แล้วนะ
นี่ครับ
โอเคได้อยู่
ระยะใส่น้องเดียวใส่กระเป๋า
หมอกะ
จะลองดู
นี่เด้อ
ด้วยกันมาแล้วที
มาเป็นตากล้องวันนี้
นี่ครับนางเอกนะครับเดี๋ยวนางเอกจะทำรูวิธีที่ตีเข้าอีกทีนึงครับ
เอาผมหัวหน่อยนะน้องแสงสอนหน่อย
นี่ครับพี่แน่ออนโทจะลองดูวิธีตีข้าวอย่างวันนี้นะครับ
ตัวนี้ต้องอยู่บนทางนี้ครับ
ต้อง
ให้มันแห้งได้ครับ
เอาต้องโอ้ต้องมีวิธีการทำด้วย
อ๋อนี่ นิ่งก่อนนิ่งก่อน
ทางซ้ายต้องอยู่ด้านล่างทางขวาต้องอยู่ด้านบนเห็นป่ะ
ถือแดงๆ แบบนั้นครับ ครับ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 
แล้วจับ
ใช้แดงมากๆนะครับตีแรงๆเดี๋ยวมันไม่โดน
อย่างนี้ใช่ป่ะ
จัดไปเอาแดงอันนี้เอาแดงอันนี้โอ้โห
ให้อย่างนี้
ไอ้พ่อ
แบบนั้นโอเคจัดไป
มันหลุดแล้วว่ะ
คนมันเข้าตรงนี้
ตีแรงๆ
อย่างนี้พ่อ
พ่อเฮ็ดไง
พ่อให้ดูโอ้
เฮ็ดที่ไหน
อ๋อ
สิพักทำเป็นเปล่า
ทำเป็นเอาทิ้งให้สาวเขาทำเอาให้สาวเขาตอนนี้ผู้หญิงเขาตีแล้ว
ฟาดกี่ทีอะ
เอา <laughs> นั่นแหละเอาลองเอามาอีก
เดี๋ยวขอลองสักทีนะน้องแสงนะ
โอ้ยแล้วทำให้เสร็จก่อนทำให้เสร็จไม่ได้กลับบ้านเนี่ย
แสงนะเอาไหนก่อน ก่อน อันนี้จะดำแหลม
ต้องจับนี้ก่อนครับ
อ๋อทางขวาจับก่อน
พ่อเฮ็ดที่ไหน นี่ นี่ที่ไหนเฮ็ดที่ไหน
อ๋อดู อ๋อเดี๋ยวพ่อนะ
นี่
<laughs> สุดยอดนะครับวันนี้ครับ ก็มีอันแน่อันชูมาเลยครับแล้วก็มีสาวมาเลยนะครับสุดยอดนะครับ วันนี้เขาตีข้าวแห่งที่มันงานนะครับ
ได้บุกษา
อ๋อ
นี่ครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้แหลมกับอันนี้อ่ะ
โอ้อุตส่าห์มาจากกรุงเทพนะครับจะมาเป็นเขยบ้านงานเนี่ยโอ้โห เอาแรงๆเอาแรงๆเอาแรงกว่านี้
เฮ้ย
เอาแรงกว่านี้เอาแรงๆ
อาลู
เฮ้ย
โล
สุดยอดเลย
พ่อสอนก็มา
นี่ต้องเหยียบที่นี่พี่ดู
พ่อสอนมาอย่างนี้นี่
เห็นไหมดูพ่อต้องเหยียบข้างล่างหน่อย
ดูพ่อดูพ่อ นี่ นี่
ก็รีบบ่ายตรงนี้
ซ้ายขวาอ๋อ
ไม่ใช่
ขวาซ้าย
บ่ายขวา
โอเค
นี่เฮ็ดอย่างนี้
เดี๋ยวจะ
ปาดเธอ
โอเคมาที่
เอาแล้วเอาอีกทีหนึ่งเอาอีกทีหนึ่ง
ยังไงนอนแสงเนี่ย
เดี๋ยวให้หน่อยแสงให้ก็ได้ไม่เป็นไร
เอานอนแสงทำให้ดูก่อนเอานอนแสง
จริงๆต้องเอาตรงกวางมันออกก่อน
สอดอันนี้เข้าไปไอ้ทั้งแหลมสอดเข้าไปก่อนนะครับ
ต้องเสพแบบนี้
แล้วก็จับอย่างนี้ถ้าน้อยทำไงครับต้องหมุนครับอ๋อถ้าน้อยต้องหมุนให้แน่น
นี่บ่ขนาดนี้ พ่อก็ ครับหมุนให้แน่น
ถ้าตอนฟาดนี่จับอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
จับคนละอันละขอครับ นี้ครับ
เดี๋ยวดู อย่างเงี้ย
ขอนี่ลึงขึ้นครับ ข้างขวาไม่ได้ทำอย่างนี้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ข้างขวาต้องลึงขึ้นอย่างนี้ครับลึงขึ้น
ปาดทู
อ๋อ
อย่างนี้ครับ
โอเค
จัดเลยจัดเลย
เป็นแล้วพ่อนี่
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
เวียงซ้ายก่อน
<laughs> เฮ้ยต้องเหยียบ
อ๋อหมุนให้มันแน่นอ๋อ
ไม้ข้างล่างเหยียบไม้ข้างล่าง อ๋อลูอาลู
เป็นแล้ววะ
อาลูลู
ไปเลย พ่อสอนก็มาหมอแล้ว
ไปเคยไม่ได้แล้วงี้
เป็นเคยไม่ได้แหละ
พ่อได้เฮ็ดที่ไหนเบอร์ เบอร์
เออ
ว่ามันหาดูเฮ็ดอย่างนี้
อ๋อครับ โอเคโอ้โหพอแรงแล้วสงสัยต้องเอาแค่รอยเรียนรู้ก่อนทีนี้เอาขอบคุณมากกับรอแสง
<laughs>
เฮ้ยมีแต่เรื่องข้าวเกี่ยวหมดเลยเนี่ยดู ไม่ง่ายนะเนี่ยดูดิ
สองสามครั้ง
ดูดิทิมแขนมาเลยป๊าด
โอ้ โห
ไม่เป็นไงหน้าโดนไหมของ
อู้แค่นิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ตามไปขี้เละ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ยังไม่โลนสักนิดเลย
ความเดียวทำเป็นไหม
โอ้ไม่เป็น
ไม่ให้ทำเป็นนะ
นี่ออมเดียวทำนี่การผู้หญิง
พี่มาทำอย่างนี้อย่างนี้กว่าเลยเนี่ยดูดิไปอยู่กับแม่อย่างนี้ดีกว่า ไปอยู่อย่างนี้ง่ายกว่า ง่ายกว่าดูอีกครั้งครับก่อนที่ผมจะปิดคลิปการมาฟาดข้าวที่บ้าน Seem Hug รักเธอนะครับก็ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นอแสงแล้วก็น้องสาว Seem Hug มากเลย นะ
อันนี้ครับต้องขอบคุณไกด์ที่สุดนะที่จริงไกด์คนที่พามานะครับหอมเร็วนะครับนี่ไง
แล้วก็มี Seem Hug ความเดียวสาวสวย
ไม่ได้ทำอะไรเลยไกด์พามา
อ๋อไกด์เดี๋ยวโชว์ฝีมือไง
ยืนดูอย่างเดียว
อะไรเงี้ย
พี่อยากเห็น Seem Hug ทำไปทำมาอีกทีนึงไป
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ถ่ายที่นี่ให้ถ่ายเขานะนั่นแหละถือไว้งั้นนะพี่จะดู Seem Hug ทำโง่มากนะ โอ้ยได้แผลมาเลยเว้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้พ่อผมตีก่อน โอ้ยเมื่
โอ้มาเข้าคมหมด
อวานผมไปตีกับสาวมาแล้ว สู้สาวมาแล้ว
ไปตีไปทำอะไรวะ
ตีข้าวนี่แหละ
อ่ะ Seem Hug มา สักทีมา
มาปัดไปก่อน
ดู Seem Hug เป็นพี่พ่อโยนให้
ผมก็ไข่ขี้เกียจ เอ้ยเรียนอะไร
ทั้งหมดกอง ยังไม่ทำนาทีสองทีเป็นลูกชายบ้านนี้ต้องทำถ้าเป็นพี่ลูกชายพี่ทำหมดแหละพี่ไม่ยอมไหม
เละ
คนมาดูถูกหรอกปาด
ไหนว่าเราเปลี่ยน เฉยมันงานก็ต้องทำนี่
ไม่เป็นแล้วเคยเป็นไงไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยง่ายๆเฮ้ย
ปาดแล้วดู เฮ้ยมันทำอะไรเธอมันต้องใช้เอวด้วยเหรอ
เอวแบบนี้เออ
อ๋อเดี๋ยวลองเป็น
สุดยอดเลยหมดแล้ว
อีกทีนึงยังไม่พอ
เก่งหมด
เอาไหมเอาไหมเห็นลองพาได้ดูว่าทำนู่นทำนี่จะดูว่าทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวหาที่เย็นๆนั่น
เดี๋ยว เราใส่กับที่เราทำ
โอ้โห นี่ไงง่ายๆเนี่ย
จับเป็นจับโอเค
จับแบบนี้โอเค
นี่ฟาดเลย
เอาเลยนี่หนึ่ง
รอดอแสงก่อนนะรอดอแสง นี่เดี๋ยวแสงไม่โดนหน้าผมโดนหน้าเดี๋ยวเมื่อกี้ทิ่มข้างแก้มหมดเลยทีแรกไม่เป็น ทิ่มข้างแก้มคันไปหมดตอนนี้ทิ่มมือคันไปหมดแล้วทุกอย่าง Seem Hug ดูดิ ไม่ทิ่มหน้าหรอกทิ่มหน้าเอ้ยได้มันกระทับกระเชงดิ เป็นหนุ่มบ้านแงต้องทำงานเต็มที่
เห็นสิแค่นี้เจอ
โอเคครับเขายังทำงานเป็นอยู่นะมาสิมา
เอาเลยคิวพี่แล้ว
ไม่ไหวแล้วพอแล้วมีแต่แผล ก็ขอบคุณมากเลยครับก็เดี๋ยวญาติปิดคลิปการมาดูเขาฟ้านี่เขาเรียกว่าอะไร
นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าค้อนแกงนะครับ
มา
คังฟู
แล้วที่แม่เรียกว่าอะไร
ค้อนทราย
คอนแก่ง
ค้อนทราย
ค้อนทราย
กับ คอนทราย
ฮะ
ค้อน
ค้อนทราย
นี่เขาเรียกว่าอะไรไม้ใช่ไหมหรือว่าภาษาไทยไทยใหญ่เขาเรียกว่าค้อน
ค้อน
คอน
ค้อนคือแปลว่าไม้
ค่อน
ค้อน
แล้ววิธีการทำนี้เขาเรียกว่าอะไร
ปอกเขา
ฮะ
ปอกเขา
ปอกเขา
ปอข้าว
ปอกเขาคือตีข้าว
อ๋อตีข้าว
ปอกคือทุบไง
อ๋อทุบข้าวโอเคครับก็ได้เป็นความรู้ได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ครับแล้วได้เห็นพระเอกรูปหล่อครับ
เฮ้ยเมื่อก่อนเขาจะ
Seem Hug รักเธอนะ
ข้าวนี่เขา เรียกว่าไปถวายเข่งพูด
เหรอ
สมัยโบราณไม่ใช่ตอนนี้ก็ทำมันอยู่เข่งพูดก็หมายถึงที่อุปคุตอะไรไม่รู้
อ๋อพอบุคคลเลยนะ โอเคพอแล้วปิดคลิปแล้วดูวิวสุดกันไปนี่ปิดเขาจริงนะดูเขาฟาดอีกทีสุดท้ายครับก่อนที่ผมจะปิดคลิปการเดินทางมาเที่ยวบ้านแงมาหา
พอแล้วเดี๋ยวคุณเอกทีหนึ่ง เออ จด
Seem Hug รักเธอแล้วก็ครอบครัวของ Seem Hug ครับรู้สึกเป็นกันเองแน่นอนครับก็ยังไงแล้วอย่าลืมติดตามชมการเดินทางผมต่อนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ตามชมอันแน่ทัวร์ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับความสุขอยู่ที่การเดินทางครับไปแล้ว
ต้องควันแอลเลยอย่างนี้ นี่ครับ จบแล้วนะครับเอาเลยยก
โอเค
ไม่เอาแล้วไปแล้ว
เอาเลย
นี่ครับ
เรียบร้อย
ปีก่อนนะ
ยังไม่ได้
นี่ครับขอปิดคลิปนี้นะครับในก็อย่าลืมติดตามผมนะครับ
แล้ว
Seem Hug แอลสาวนะครับ
นางเอกของพี่น่ะนี่
โอเคนี่ครับมีพระเอกนางเอกมาเลยนะครับวันนี้ครับสุดยอดนะครับ
โอเค
แต่เขาทำอย่างผมไม่ได้ครับผมเป็นพระเอกเยอะกว่าวันนี้ครับ มาตีเข้านะครับมากับพระเอกเมืองไทยนะครับอันแน่อันทูนะครับแต่เขาทำไม่เป็นผมทำเป็นนะครับ
ไม่ได้ไปเคยเชียงตุงครับไปเคยเชียงตุงก่อนยังทำไม่เป็น
ผมทำเป็นทุกอย่างนะครับ
อ๋อ
นี่ครับในก็ขออนุญาตกลับบ้านนะครับในก็อย่าลืมติดตามผมนะครับ Seem Hug รักเธอนะครับปึ๊บ นี่ครับวิวสวยๆแห่งวัดแงนนะครับตอนนี้เรากำลังเดินเด่นจากทุ่งนานะครับเพิ่งตีข้าวเสร็จนะครับ
จ้ะ
ฮัลโหลโลโลเฮ้ยตีครับ นี่ครับ
ไหนเลย
เดินแบบไหนก็ได้ครับเดินถอยหลังก็ได้ครับเดินแบบไหนครับ
ล้มที
แต่หลังนี้ไม่ไหวสะดุดล้มแน่นอนเลย
นี่คือวิถีชีวิตแห่งพวกเรานะครับถ้าคนมาจากในเมืองอาจไม่สามารถ เดินแบบนี้นะครับดูครับนางเอกเขาเดิน
ของมันทิ่ม
ระวังเนอะเดี๋ยวตกเตนะพี่ ชนวัวชนควายไปแล้ว
ได้เลยอ่ะ Seem Hug ไปไหนมานะ
ไปตรงๆ adventure มากครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปบ้านแอนก่อนนะครับ โอ้ยถ้า มาบะเงียบไก่มาไอ้ตกกัน เลยนี่มันขืน